นี่เนื้อแกะแล้วนะ เนื้อแกะ หนึ่งจุดหนึ่ง โลนะ แกะแล้วก็จะเหลือประมาณ แปดขีดถึงเก้าขีดนี่ก็ประมาณนี้ อ่าเขาจะเปื่อยและต้มมาสามชั่วโมงนะ อ่าทำเป็นนี่เมนูผัดพริกอ่องนะ การเจียวมันหมูไว้ละอ่าแล้วมันร้อนๆละก็เลย แห้งๆเตรียมไว้เครื่องปรุง ก็นี่น้ำตาล ไว้ทำ ใส่ไปเลย มะเขือเทศต้ม เพิ่มความหวานเปรี้ยวนะธรรมชาติ ผัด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 ให้เละ ก็ไม่ลูกนึงอันนี้มะเขือไม่ได้ต้มนะ เขือสด เลย
หนุ่ม
ครับ
พ่อยังไม่กลับเหรอลูก
อีก ประมาณสองสามวันนะครับ
สองสามวันเหรอ
ครับจบงานแล้วฮะ
จะออกแล้วใช่ไหม
ครับ อืม อืมไม่ขาด อืม ตัด อืม อืมอืมโอเคขาดละ ไปครับ ใส่ให้แตก คนเข้าไปคนเข้าไป ตีให้แตกอ่าออกเหลืองละ ไป เนี้ยแกะ เอาเนื้อแกะใส่เข้าไป เนื้อต้มแกะ มันจะเปื่อยนะมันจะนุ่มเปื่อย ใส่เข้าไป ใส่พอประมาณนะ เอาแค่กินนะ นี่เหลืออีกเพียบเลย ซื้อมาโลละ หกสิบสองบาทนะ อืม เนื้อต้มแกะ เอามาต้มเอง จะเอามากเอาน้อย อ่า นี่น่าจะพอ เดี๋ยวอันนั้นเอาไปทำเป็น เอ่อ ผัดกะเพราก็ได้ ข้าวผัดก็ได้ ให้ได้หลายอย่างเลย เดี๋ยวไปเก็บไว้ก่อน วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เอาไปทำใส่ไข่ตุ๋นก็ได้ ทำไข่ตุ๋นดีกว่า รอบหน้า โอเค ใส่ละเอียดละ ใส่ผงนัวนิดนึง เดี๋ยวมาโตะ ใส่เข้าไป อ่า เสร็จ อันนี้ต้องสู้ละ ต้องใส่พริกละ แห้ง กลิ่นจะค่อนข้างแรงนะ มีพัดลมก็เปิดพัดลมด้วย ใส่เข้าไป <coughs> โอ้ย กลิ่นมาแล้ว อืม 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 อ่า ขั้นตอนสุดท้าย ใส่น้ำตาลอ้อยธรรมชาติ หวานเจี๊ยบ ใส่ไปเลย อยากได้หวานแค่ไหนก็ใส่เข้าไปเลย อ่า ผมชอบหวานมากนะ ก็ใส่ประมาณนั้น อันคนนะ ช่วงนี้ต้องเปิดไฟอ่อนนะ เพราะว่าน้ำตาลมันโดนไฟนานไม่ได้ อืม มันจะไหม้นะ เพราะทุกอย่างมันสุกมาแล้ว อืม ถ้าอยากได้น้ำเพิ่มก็ใส่น้ำนิดนึงนะ อืม โอเค แดงเหลือง อ่า ชิม ชิมเลยครับพีพริก อืม อืม โอ้อูมามิ อืม อร่อยอร่อยโอ้เผ็ดด้วย เผ็ดร้อน อูมามิ อืม โอเคครับ จบ ลองทำกินดูฮะ